โอ้ย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก
นี่รถตู้ไปบริษัท108 Life นะครับไม่ใช่รถตู้ไปบขส. ขึ้นผิดละมั้ง
ป้าก็จะไปบริษัทนี้เหมือนกันจ้า
ป้าจะไปสมัครเป็นแม่บ้านเหรอคะ
ไปสมัครอะแก่ๆแบบเนี้ยเขาไม่รับหรอกนะแค่ก้มไปผูกเชือกรองเท้าตัวเองเนี่ย ก็หน้ามืดไม่ไหวแล้วมั้ง
แล้วนี่ดูสิ เอากระเป๋าเท่าตู้เย็นมาเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเบียดคนอื่นหรือไงฮะ
ใบเล็กนิดเดียว เดี๋ยวป้าวางบนตักก็ได้
ฉันไม่สนใจหรอกนะถ้าป้าจะขนของเหมือนย้ายบ้านขนาดเนี้ยก็ไปเช่ารถตู้นั่งเองสิไป
ถ้าบ้านนอกแบบป้ามีปัญญาเช่านะ ก็เชิญ บายถอย
น่าจะที่นี่แหละมั้ง
ไงป้า ดันทุลังมานี่จนได้เนาะ
ที่นี่ใช่บริษัท108ไลน์ไหมอะพ่อหนุ่ม
ใช่ บริษัทใหญ่โตที่คนรุ่นใหม่เขาทำงานกันอะ คนโบราณโบราณแบบป้าเนี่ย ไม่เหมาะกับที่นี่หรอก นะ
เออป้าจะมาหาคนคนหนึ่งอะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ไหมอะช่วยป้าหน่อยได้ไหมลูก
อะ ไม่ ฉันไม่ช่วย ฉันไม่ชอบทำบุญกับคนแก่ มาทางไหนเนี่ยก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกรปภ.มาลากตัวป้าออกไป ไป
ค่ะแม่ ถึงไหนแล้วคะ ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ เจอกันค่ะ เชิญค่ะ
คุยกับแม่อยู่เหรอคะท่านประธาน
ใช่จ้ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ท่านจะเข้าบริษัทด้วยนะ แล้วเธอมีอะไรอ่ะ
คือพอดีฉันจะมาคุยกับท่านประธานเรื่องโบนัสอะค่ะฉันอยากได้โบนัสเพิ่ม
หรอ แล้วทำไมฉันต้องเพิ่มล่ะ
คือปีนี้อะค่ะเราทำงานกันหนักมากฉันคิดว่าเราน่าจะได้ค่าตอบแทนที่มันมากขึ้นอย่างน้อยก็ มากกว่าแม่บ้านหรือคนขับรถอะค่ะ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าท่านประธานไม่รู้ว่าจะเอาเงินส่วนไหนมาให้นะคะท่านประธานก็ลองลดเงินเดือนพวกตำแหน่งล่างๆและเอาเงินส่วนนั้นมาเป็นโบนัสให้พวกเราก็ได้นะคะ
แล้วเธอคิดว่ารปภแม่บ้านคนขับรถเนี่ยเขาไม่เหนื่อยกันหรือไง อย่างรปภเนี่ยเขาก็ต้องช่วยรักษาความปลอดภัยให้บริษัท แม่บ้านเขาก็ต้องทำความสะอาดให้พวกเธออยู่สบายที่สุด และเมื่อเช้าเธอนั่งรถตู้บริษัทมาทำงานนี่ไม่สำนึกบ้างเหรอ
เออแต่ว่า
ถ้าเธอสำนึกได้ฉันจะพิจารณาอีกที เชิญค่ะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห เป็นไรพลอยหน้ามุ่ยมาเชีย ปวดท้องประจำเดือนเนี่ย
ไม่ได้ปวดท้อง ฉันปวดหัวกับเจ้านายแกเนี่ยแหละ นี่แกรู้ปะเมื่อกี้นะ ฉันเข้าไปคุยเรื่องโบนัสกับเจ้านาย แล้วนี่ฉันนะบอกเขานะว่าฉันนะทำงานหนักมาทั้งปี น่าจะได้ ค่าตอบแทนเยอะกว่าพวกลากหญ้าที่ทำงานระดับล่างๆ เขาด่าฉันเว้ยว่าไม่รู้จักบุญคุณเนี่ยมันน่าปวดหัวไหมล่ะแก โอ้ยฉันเนี่ยปวดเฮดเหลือเกิน
เฮ้ยไอ้พวกคนรวยๆเงินเหลือๆเนี่ย วันๆเอาแต่ชี้นิ้วสั่งคนอื่นเขาไม่สนใจคนอย่างพวกเราหรอกเขาจะสนทำไม เขาหงุดหงิดทำไม เฮ้ย
ห้องประธานไปทางไหนลูก
ยังอยู่เหรอเนี่ยไม่ไปไหนเลยเหรอโอ้โห นึกว่าผีเจ้าที่วนเวียนอยู่นั่นแหละ
นี่ป้าจะมาหาท่านประธานทำไม
พอดีฉันเป็นแม่
จะบอกว่าเป็นแม่ท่านประธาน ขอคำนิดนึง ป้า ฉันเคยเจอแล้วจ้า แม่ท่านประธานเขาทั้งสวยกว่าสาวกว่าไม่ได้แก่หง่อมราศีไม่จับแบบป้านะจ๊ะ
แต่ป้าอยากเจอท่านประธานหนูช่วยป้าหน่อยนะลูกนะ
ก็พอดีท่านประธานน่ะเขาไม่ยอมลงมาหรอกเพราะอะไรรู้ไหมครับ ประธานเขาติดความเนี้ยบอะ perfectionist อะไรเงี้ย
ใช่พื้นต้องเงากลิ่นต้องหอมแล้วที่สำคัญฝุ่นเนี่ยต้องไม่มีสักชิ้นเลยค่ะไม่งั้นนะคะท่านประธานอ่ะไม่ยอมลงมาหรอก
จริง
จริงเหรอ
จริงสิคะ เออ ป้าคะถ้าคุณป้าเนี่ยอยากเจอท่านประธาน พักกลางวันเนี่ยคุณป้าก็ ลองทำดูนะคะเจอแน่นอน
เด็กสมัยนี้มันกินข้าวไม่ล้างจานกันเลยเนาะ
เฮ้ยเสือ แกดูช็อตเด็ดนี่ดิ
โอ้โหตากแดดหน้าดำเลยอะ <laughs> นั่นแหละทำงานมาหนักนะอุ้ยนุงสันตะคอสแบกของ
นี่ใครเข้ามาทำอะไรแบบนี้ในบริษัท
พอเองค่ะท่านประธาน ท่านประธานคงไม่พอใจใช่ไหมคะที่ยิปป้าเนี่ยเข้ามา
ฉันก็บอกแล้วไง ว่ามาสมัครเป็นแม่บ้านนะเขาไม่รับหรอก
เออเสือ เดี๋ยวเสือพายิปป้าเนี่ยออกไปข้างทางตรงนู้นเลยนะ
ที่ฉันถามว่าใครให้เข้ามา เพราะว่าแม่ของฉันไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ต่างหาก
แม่
เอาแต่เดี๋ยวนะครับ แม่ของท่านประธานเนี่ย แต่งตัวคนละแบบหน้าตาก็อีกแบบเลยครับไม่ใช่คนนี้นี่
เขาคือแม่นมของฉัน ฮัลโหลค่ะแม่ สบายดีไหมคะ
สบายดีลูก หนูล่ะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ เหมือนที่แม่อวยพรให้เลย
ดีลูก แม่คิดถึงหนูมากเลย
งั้นแม่มาหาหนูที่บริษัทไหมคะ เดี๋ยวหนูจะส่งรถตู้ไปรับแม่ที่ท่ารถก็ได้
จะดีเหรอบ้านนอกอย่างแม่เข้ากรุงไปหาหนูจะอายคนเขานะแล้วแม่ก็ไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูด้วย
พูดแบบนี้อีกแล้วนะคะ ไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะ แม่นมก็คือแม่ของหนูนั่นแหละ มาเถอะนะคะ หนูคิดถึง
ก็ได้จ้า แม่ไปก็ได้
จริงเหรอคะ ไว้เจอกันค่ะ พวกเธอเห็นว่าเขาเป็นคนบ้านนอก ก็เลยคิดจะทำอะไรกับเขาก็ได้งั้นเหรอ
เออ
ท่านมีบุญคุณกับฉัน มากกว่าที่พวกแกมีให้บริษัทฉันซะอีก
ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน พอดีฉันสองคนไม่รู้จริงๆอะค่ะ
เออใช่ครับคือ มันไม่คุ้นหน้าเลยครับ พวกเราก็เลยแบบไม่อยากให้มาเกะกะในบริษัทเราแค่นั้นเลยครับ
ก็เลยเลือกที่จะกดหัวเขาเป็นคนรับใช้ แกเอาสมองส่วนไหนคิดฮะ
ไม่เป็นไรลูกอย่าไปโกรธเขาเลย แม่ก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดตรงไหนเลย
แม่ แต่แม่ต้องมาถือถุงขยะเหม็นๆแบบนี้อะนะ หนูไม่ยอมหรอกค่ะ หนูจะไล่พวกมันออก
ยกโทษให้พวกเราด้วยนะครับ คือ ให้ผมทำอะไร ผมยอมหมดเลย ให้ผมไปกวาดก็ได้ ถูก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ล้างรถแทนคนขับรถเนี่ยผมทำได้หมดเลยนะ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าไล่ผมออก
จริงค่ะ โบนัสฉันไม่เอาแล้วนะคะ ขออย่างเดียวท่านประธานอย่าไล่พวกเราสองคนออกเลยนะคะ
ครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าพวกเธอรู้สึกผิดจริง ๆ หรือเปล่า แต่เรื่องเนี้ยมันเกินไปจริง ๆ ฉันจะพักงานพวกเธอ3 เดือน และก็ไม่ให้โบนัส
ไม่ต้องมาขอโทษป้าหรอก สัญญาว่าทีหลังจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก เพราะว่าทุกคนเขาก็มีศักดิ์ศรี หนูก็ควรให้เกียรติพวกเขาด้วย
ไปค่ะแม่
บอกแล้วไง
เพราะแกเลยพลอย
แกนั่นแหละ
ซันตาคลอสอะไรอ่ะ
ใจแหม
ไปใช้เขาได้ไงอ่ะ
แกน่ะหน้าดงหน้าดำอะไรฉันเรียกอะไรแกจะมาดูทำไม
ติดบูลลี่มึงอ่ะติดบูลลี่